มาดูอีกเรื่องหนึ่งไหนๆนะคะ คุณพิชัยนะ ได้มีการแถลงข่าวไปแล้ว แล้วก็มีรัฐมนตรีนะคะ หลายคนนะคะ ที่ได้มีการออกจากตำแหน่งไป เขามีการแจงบัญชีทรัพย์สินค่ะวันนี้หลายท่านเลย โอ้โห ดูตัวเลขแล้วหูยทำไมท่านรวยจังเลยอะ
อ่าก็
ดูแล้วตกใจเลยอะ
ทุกท่านก็มีทรัพย์สินกันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะฮะ
โอ้ยจริง ๆ เลยค่ะอ่ะปปช.คุณผู้ชมค่ะเขาเปิดเซฟค่ะ คุณพิชัยนะคะ นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รวย 296 ล้านบาท เกือบ 300 ล้านนะคะ แล้วก็พร้อมเปิดเผยทรัพย์สินนะคะ อดีต 3 รัฐมนตรีนะคะ ก็คุณอนุชา
ครับ
ช่วยเกษตรที่เพิ่งออกไปก็รวย 28.9 ล้านค่ะแต่คนนี้รวยจริง
ครับ ของจริงฮะ
เจ๊แจนคุณผู้ชม
คุณพวงเพชร เจ๊
877 ล้าน
ครับไม่ธรรมดานะครับ
คนนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะหมอชลน่านนะคะ
ครับ
559 ล้านบาทเลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ครับได้เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะครับของคุณพิชัยชุนหวชิระครับกรณีการเข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 ครับโดยคุณพิชัยมีการแจ้งนะครับว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้นนะครับ101 ล้านบาทนะครับได้แก่เงินฝาก 5 บัญชีครับ14 ล้าน7แสนบาทเงินให้กู้ยืม 3 รายการนะครับ35 ล้าน7แสนบาทครับที่ดิน 24 แปลงครับ22 ล้าน9แสนบาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 5 แห่งครับ18 ล้าน7แสนบาทครับยานพาหนะ 2 คันนะครับ5 ล้านกว่าบาทครับแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆอีก1 ล้าน9แสนกว่าบาทนะครับรวมถึงนะฮะมีทรัพย์สินที่เป็นเรียกว่าสิทธิและสัมปทานนะฮะเป็นอีก300,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีหนี้สินเพียงนะครับ8 ล้านบาทนะครับ นอกจากนี้เองครับคุณพิชัยยังมีการแจ้งรายได้ต่อปีโดยประมาณอยู่ที่8 ล้าน9แสนกว่าบาทนะครับจากเบี้ยประชุมและโบนัสมีรายจ่ายรวมต่อปีประมาณ4 ล้าน5แสนบาทครับขณะที่คู่สมรสอย่างคุณสุทธาสินีสกุลคูนะครับแจ้งนะครับมีทรัพย์สินที่155 ล้านบาทครับแล้วก็มีบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะครับมีทรัพย์สินนะฮะ
ค่ะ
12 ล้าน8แสนบาทครับนี่คือยังไม่มีทรัพย์บรรลุนิติภาวะนะ
ค่ะยังค่ะ
ครับ รวมทั้งหมดนะมีทรัพย์สิน
สิริรวม
ทั้งหมดนะครับ200นะครับ69 ล้านบาทครับแล้วก็มีหนี้สินทั้งหมดนะครับ8 ล้านบาทฮะ
เขามองอย่างนี้คุณผู้ชมส่วนทรัพย์สินที่น่าสนใจของคุณพิชัยนะคะ ก็บอกว่าถือครองสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาทนะคะ มูลค่าก็ตามราคาทองตอนนี้ค่ะ
ครับ
มีพระหลวงปู่ทวดนะคะ 150,000 แหวนทองนะคะ แล้วก็รวมไปถึง กำไลนะคะ ยี่ห้อดังๆ ยี่ห้อหนึ่งคาเทียบอกไปเลยกันค่ะ
ครับ
ของคู่สมรสนะคะ คุณสุทธาสินีค่ะ แล้วก็มีแหวนเพชรด้วย มีต่างหูเพชรด้วยอะไรประมาณนี้ ก็สิริรวมแล้วก็มีทรัพย์สินดังกล่าวดังที่คุณก้องได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ พร้อมกันนี้ค่ะปปช.ยังมีการเผยแพร่บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินกรณีรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งในยุคของเศรษฐา1นะคะครม.เศรษฐา1จำนวน3รายค่ะได้แก่คุณอนุชานาคาสายพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะมีทรัพย์สินทั้งสิ้นกว่า28ล้านอาทิก็มีเงินสด5แสนมีที่ดินนะคะมีโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างยานพาหนะ2คันทรัพย์สินนาฬิกาแล้วก็มีปืนด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการเงินเบิกเกินบัญชีมีรายได้รวมต่อปีโดยประมาณนะคะอยู่ที่1,300,000 บาทรายจ่ายรวม 100,000 บาทค่ะมาคนนี้คุณผู้ชมคะ มีเงินเยอะจริง
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะเพราะว่าเหมือนกับรู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะคุณพวงเพชรชนละเอียดค่ะกรณีพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งว่าคู่สมรสนะคะเสียชีวิตตั้งแต่1มกราคมปี39แล้วมีทรัพย์สินทั้งสิ้นนะคะกว่า877ล้านบาทก็มีเงินสด500,000เงินฝาก28บัญชีปาไป58ล้านนะคะมีกองทุนด้วย6รายการ70กว่าล้านที่ดินโอ้โหคุณพอสมควรนะ
ครับ 47แปลงไม่พอสมควร
อ๋อไม่พอสมควรใช้เยอะเถอะ
เยอะ
ดิฉันยังไม่มีตะกแปลงนะมีโรงเรือนสิ่งก่อสร้างนะคะอ๋อไปอีก47แปลงก่อน200กว่าล้านนะคุณ
ครับ ครับที่ดิน200กว่าล้านฮะ
<laughs> เยอะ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 แล้วก็อาคารสำนักงานรวม9หลัง300กว่าล้านยานพาหนะมีทั้งสิ้น
ครับ 9คันครับ
9 คันประมาณเท่าไหร่
22 ล้านครับ
22 ล้านค่ะทางนี้ทางนั้นนะคะก็มีหนี้สินนะหนี้สินก็เท่าไหร่อ่ะ19ล้าน
ครับ
มีรายได้รวมต่อปีอยู่ที่12ล้านเงินเดือนเงินประจำตำแหน่ง 890,000 กว่าบาทมีค่าเช่าที่ดินด้วย 1.2 ล้านขายที่ดินเปล่า10แปลงได้มา10ล้านรายจ่ายก็ไม่เป็นไร3ล้านเท่านั้นค่ะ
ผมแอบเห็นในรายการสินทรัพย์ที่น่าสนใจของคุณเจ๊แจนนะของ
มีอะไร
มีพระชุดเบญจภาคีครับ
โอ้โห
มูลค่า40ล้านบาทฮะ
ฮะยกชุด
ยกชุด
โอ้โห
ครบเซตฮะ
นะอันนี้คุณพระของจริงนะคุณพระคุณเจ้าของจริง
คุณพระของ ครับ มาที่คนสุดท้ายครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วครับกรณีพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับแจ้งว่ามีทรัพย์สินที่10ล้าน2แสนบาทครับแบ่งเป็นเงินสดนะครับ6แสนบาทเงินฝาก1บัญชี4แสนกว่าบาทครับแล้วก็ที่ดิน2แปลงประมาณ2ล้านบาทครับแล้วก็มีโรงเรือนสิ่งปลูกสร้าง3แห่งนะครับมูลค่า3ล้านบาทครับแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆนะครับ4ล้านกว่าบาทครับมีหนี้สินประมาณจากเงินกู้ธนาคารนะฮะประมาณ4แสนกว่าบาทนะครับไม่มีรายได้รวมทั้งสิ้นนะครับปีนี้ 120,000 ขออภัยครับ1,200,000 บาทครับมีรายจ่ายรวมประมาณ 580,000 บาทครับแต่ว่าคนที่รวยไม่ใช่คุณหมอชลน่านนะแต่เป็นคู่สมรสนะครับคุณนวลสกุลบำรุงพงศ์ครับคู่สมรสนะฮะมีทรัพย์สินนะครับ
ใครคะ อ๋อ ค่ะ
549 ล้านบาทครับ
อือหือ
เงินสด 1 ล้านบาทครับเงินฝาก 17 บัญชี บอกว่าประมาณแค่ 800,000 นะแต่ว่าที่มันรวยก็คือที่ดิน 18 แปลงนี่แหละครับ500 กว่าล้านฮะ
โอ้โห
โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างมี 6 หลังครับ18 ล้านบาทครับ
เออ
ยานพาหนะมี 4 คันนะฮะแล้วก็ไม่มีหนี้สินเลยมีรายได้รวมต่อปีเนี่ย11 ล้านครับโดยระบุนะฮะว่ามีการหมายเหตุว่ามีการขายที่ดินไป 45 ล้านบาทด้วยนะครับแต่เฉลี่ยต่อปีเนี่ยผ่านมา 4 ปีก็ประมาณปีละ 11 ล้านบาทครับมีรายจ่ายรวม 2 ล้านกว่าบาทเองนะครับทางให้นะฮะรวมทั้งคู่เนี่ยมีทรัพย์สินทั้งสิ้นนะครับ559 ล้านบาทแล้วก็มีหนี้สินแค่ 400,000 บาทเท่านั้นเองครับ
โอ้ยสู้เจ๊แจนใช้ไม่ได้เลย
ไม่มีหนี้สินเลย
โอ้ยต้องอะไรนะ877ล้านเกือบ900
ครับ
ล้านอ่ะคุณพระ
ครับ